ไปดูเรื่องของเหตุเพลิงไหม้ที่กรมอู่ทหารเรือกันสักหน่อยก็ไม่ทราบเพราะว่าวันนี้เป็นเหตุที่ว่าอากาศมันร้อนจัดผิดปกติหรือเปล่าช่วงนี้นะครับโดยทางด้านเจ้าหน้าที่กองเลขานุการกองทัพเรือเขาบอกว่าต้องใช้เวลาในการควบคุมเพลิงถึงหนึ่งชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับโดยจุดเกิดเหตุนั้นเป็นอาคารไม้เก่าผสมกับโครงเหล็กชั้นเดียวที่เป็นที่เก็บสารเคมีด้วยครับ โดยนาวาโทนฤทธิ์พิชิตโลธรนะครับหัวหน้าประชาประชาสนเทศกองประชาสัมพันธ์สำนักงานเลขานุการกองทัพเรือได้เปิดเผยถึงเหตุการณ์เพลิงไหม้ภายในกรมอู่ทหารเรือถนนอรุณอมรินทร์เมื่อเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีนะครับของช่วงเช้าที่ผ่านมาในวันนี้ซึ่งจุดเกิดเหตุนั้นอยู่ที่บริเวณคลังเก็บอุปกรณ์ตรวจการเรือซึ่งเป็นอาคารไม้เก่าผสมกับโครงเหล็กชั้นเดียวครับแล้วก็เป็นที่สำหรับใช้เก็บสารเคมีที่ใช้สำหรับการประกอบเรือเบื้องต้นก็ได้ประสานไปทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปตรวจสอบเพื่อหาสาเหตุการเกิดเพลิงไหม้ที่แน่ชัดและสำรวจความเสียหายที่เกิดขึ้นทั้งนี้อาคารที่ได้รับความเสียหายนั้นไม่มีผลกระทบต่อการปฏิบัติงานแต่อย่างใดนะครับอีกทั้งอาคารที่อยู่บริเวณโดยรอบอาคารที่เกิดเหตุเพลิงไหม้นั้นยังสามารถปฏิบัติงานได้ตามปกติ อย่างไรก็ตามหลังจากที่สามารถควบคุมเพลิงได้นั้นก็มีการตรวจสอบก็ไปพบรถยนต์ของเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติงานภายในกรมอู่ทหารเรือนี่แหละครับได้รับความเสียหายจากเพลิงไหม้ครั้งนี้จำนวนแปดคันด้วยกันครับแล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยหนึ่งรายด้วยกันครับ โดยสำหรับเหตุเพลิงไหม้ที่เกิดขึ้นนะครับทางด้านเจ้าหน้าที่ทหารเรือได้มีการประสานรถรถน้ำดับเพลิงจากสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานครประมาณสิบห้าคัน เพื่อระดมฉีดน้ำดับเพลิงนะครับรวมไปถึงสกัดกั้นเพลิงไม่ให้ลุกลามไปยังอาคารใกล้เคียงโดยใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงจึงสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ซึ่งระหว่างเกิดเหตุเพลิงไหม้ก็ยังมีเสียงคล้ายๆกับเสียงระเบิดดังขึ้นสร้างความตื่นตระหนกให้กับประชาชนที่อยู่ในเขตละแวกใกล้เคียงรวมไปถึงได้มีการอพยพนักเรียนโรงเรียนสตรีวัดระฆังที่อยู่ในพื้นที่ใกล้จุดเกิดเหตุนั้นออกไปอยู่ในที่ปลอดภัยก่อนซึ่งภายหลังจากเพลิงสงบแล้วนักเรียนทั้งหมดเองก็ได้กลับเข้าห้องเรียนตามปกติด้วยครับ